ยกให้เป็นเน็ตไอดอลนะครับขวัญใจวัยรุ่นหลายคนนะครับสำหรับน้องโฟนะครับและเบเบ้คู่นี้เนี่ยถือเป็นตำนานเน็ตไอดอลตัวท็อปเลยนะครับในวงการถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่เนี่ยแต่ไม่สามารถทำลายสองสาวได้เพราะทั้งหุ่นทั้งหน้าตาเนี่ยทั้งสองเนี่ยยังสวยเป๊ะเหมือนเดิมล่าสุดนะครับเพื่อให้เข้ากับเทศกาลวันเด็กนะครับสาวโฟและเบเบ้เนี่ยควงแขนกันมานะครับถ่ายรูปนะครับสานฝันเพราะเมื่อก่อนเนี่ยทำงานทั้งสองคนไม่เคยถ่ายรูปคู่กันเลยพร้อมไม่ลืมแต่งตัวนะครับย้อนวัยให้แฟนๆให้หายคิดถึงด้วยซึ่งสาวโฟนะครับก็ได้เขียนแคปชั่นว่าใครทันไม่เด็กแล้วนะคะแฮชแท็กวันเด็กสองห้าหกแปดแฮชแท็กเน็ตไอดอลแฮชแท็ก Hi5 แฮชแท็กเด็กดีสานฝันเมื่อก่อนไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปด้วยกันเลยเพราะว่ามีโฟไม่มีเบเบ้และถ้าเกิดมีเบเบ้ไม่มีโฟวุ่นวายกันไปหมดใครมันปั่นวะงานนี้นะครับก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามากดไลค์กันแบบรัวๆเลยนะครับโดยชมเป็นเสียงเดียวกันว่ากาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลยหน้าเด็กเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแถมยังอยากให้มีเต้ยจรินทร์พรมาร่วมด้วยเชื่อว่าหวีดกันสนั่นแน่นอนเพราะถือว่าเป็นการรวมตัวของสาวเน็ตไอดอลสุดๆโอ้โหต้องขอบอกเลยว่าที่พูดชื่อมาเนี่ยณตอนนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมครับแล้วยิ่งได้เห็นแฮชแท็ก Hi5 ด้วยเนี่ยโอ้โหในช่วงนั้นคิดถึงเรื่องแฟชั่นทรงผมมากๆมากันต่อที่หนึ่งข่าวนะครับชาวเน็ตแห่สงสัยเต้ยจรินทร์พรไม่มางานสละโสดแต้วณฐพรเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนะครับที่ผ่านมาว่าที่เจ้าสาวอย่างแต้วณฐพรนะครับถูกเพื่อนๆเซอร์ไพรส์จัดงานปาร์ตี้สละโสดให้ซึ่งเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยเป็นนางเอกระดับแถวหน้ากันทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมากกี้ราศีแมทภีรนีย์และมิวนิษฐาและมิ้นท์ชาลิดานะครับเป็นต้นแต่ที่หลายคนสงสัยคือเมื่อวานเนี่ยเพื่อนซีอย่างเต้ยจรินทร์พรเนี่ยไม่มาร่วมงานต่างคนก็เดาไปหลายอย่างนะครับแต่ที่แน่ๆล่าสุดเนี่ยหลายคนก็คิดว่าเต้ยเนี่ยคงติดงานคงไม่มางานนี้นะครับก็ต้องรอวันแต่งอีกทีนะครับรับรองครบแก๊งแน่นอนส่วนสำหรับวันวิวาห์ของแต้วเนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ